สวัสดีครับ ป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับ นับมือโก้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีพี่น้อง เดี๋ยวงอกคุณงอกพี่หาแต่นี่มาเติมพะนะพะนะ มื้อนี้เราเดินทางไปจังหวัด สุรินทร์พี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ปั๊ม ปั๊มปออตอทอโนนดินแดงพี่น้องครับ หลังจากที่กินข้าวมาก็มาจอดให้ลูก เข้าเซเว่นเข้าห้องน้ำกันครับ พักรถสักแป๊บหนึ่งเพื่อเดินทางอีกร้อยกว่ากิโลพี่น้อง สุรินทร์ครับอำเภอเมืองครับ จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองครับจอดอยู่นี่ทั้งหมดสี่บ้านนะครับ มานำกันทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รถบัสรถทัวร์สี่คัน ครับ พักสักครู่ ค่อยเดินทางต่อ บ่ค่อยมีคนลงหรอวะลูกมีบ่ ออกมาได้ จากงานประมาณสี่ห้าสิบกิโลครับ บางคนก็นอนแหละครับ ไกลปออตอทบ่มีครับพี่น้องครับแล่นข้าม ในป่าในเขามาครับ บางท่านก็ บางคนก็นอนครับพี่น้องนอนก็บ่อยากลุกแน่นอนครับ นอนแอร์เย็นๆครับ อันนี้รถอั่งเปาครับ ตู้อั่งเปา ได้ได้ตัวดีบ่
ฮะ
ได้ตัวดีบ่
มีตัวดีเลยครับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ครับ มันบอกจะเทือ
เอาซื้อซื้อเลยซื้อทะเบียนรถป๋านำแน่เขาฝัน เด็กน้อยฝันอยู่เด้
บอก
เออ
ซีซีอ่ะ
เออ
ออกออกแล้ว
เออออกแล้วก็ออกอีก ออกอีก ออกอยู่เรื่อยๆ
ซีซี สองห้าดีกว่าไหม
สี่สี่หกสี่ไปอย่างนั้นน่ะ
สามสามสองห้า สามสองห้ามี
อยากกินกาแฟเด็กน้อยก็บ่ลงมาเว้ย เด็กน้อยก็บ่ลงมา
สามสองห้า
บ่ครับ ไอศกรีมไหมจ๊ะ เอาพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเดินทางต่อแล้วครับผมลูกๆคือสิปูลงปูบ่ลงแล้วครับเดี๋ยวผมหากาแฟกินจักแก้วก่อน ครับพี่น้องครับ หลังจากออกจากปั๊มปตทมาครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทบุรีรัมย์สี่ศูนย์หกศูนย์
ก็มาตามจี พี เอส ที่ให้ทางวงให้มาครับ
แล้วเลี้ยวซ้าย
ก็คือมาทาง อำเภอละหารทรายครับผม ละหานทรายเพื่อจะลัดไปประโคนชัยครับพี่น้องครับ เส้นทางนี่ป๋าโก้เคยแล่นเคยคุ้นครับผม ก็เลยออกมาครับ ปกติแล้วถ้าเกิดผู้บ่เคยมาก็จะ ซอกแซกงงแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางลอดเลาะตามหมู่บ้านครับพี่น้องครับ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวนี้ผมวิ่งประจำครับสามสิบสมัยก่อนสมัยที่ขับสามสิบรถทั่วอยู่แล้วก็ใส่เส้นทางครับ จากอุบลมาก็สิใส่เส้นทางเนี่ยลัดมาทางโนนดินแดงเนาะ ลงเขาครับโนนดินแดง ต่อไปเนาะไประยองแน่ไปจันทน์แน่ก็ใส่เส้นทางครับ แต่ผู้บ่เคยก็สิซอกแซกแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ แล่นเลียบ ปราสาทเมืองต่ำครับพี่น้องครับ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
แล่นเลียบปราสาทเมืองต่ำมา ครับผมแต่ผมบ่ได้เข้าเมืองต่ำครับมาออกจระเข้ฟาดครับ ลัดลัดลัดออกมาอีกนิดนึงครับ ลัดออกมาอีกนิดนึงครับ จากนี้ไปหาประโคนชัยก็สิประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลครับ ยี่สิบกว่ากิโลครับตอนนี้ข้างหลังผมรถคอนวอยครับวนมาสองคันครับ รถบัสอีกสามคันกำลังตามมา ข้างหลังครับตอนนี้ผมอยู่ทั้งหน้านำนำอยู่ครับ อัปเดตสถานการณ์การเดินทางให้ เอฟ ซี ป๋าโก้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รับทราบ ตอนนี้เราวิ่งประมาณสองร้อยกว่าครับ สองร้อยตาม จี พี เอส ทางวงให้มาถ้าเกิดไปทางนางรอง ก็สิโค้งแหน่นิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นถนนสี่เลนเนาะพี่น้องเนาะก็จะแล่นง่าย ก็สิแล่นง่ายแน่ก็สิเส้นทางก็สิบ่ วกวนคือจั่งซี้ครับก็สิบ่วน เอาเดินทางต่อพี่น้องครับ ครับพี่น้องตอนนี้เราถึงสามแยกสิเข้าเลี้ยวซ้ายไป หาประโคนชัยเนาะพี่น้องครับตอนนี้ครับออกหลังจากวิ่งมาจากเส้นเขาพนมรุ้งครับ เตรียมจะเลี้ยวซ้ายเพื่อออกไปสี่แยกประโคนชัยครับตอนนี้ติดไฟแดงอยู่พี่น้อง ครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ครับ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสองสี่สี่
ครับพี่น้องตอนนี้เราเข้ามาถึงตัวจังหวัดสุรินทร์แล้วพี่น้องครับตัวนี้เป็นเส้นเส้นกลางเมืองนะครับเด้อ ศูนย์กลางเมืองสุรินทร์กำลังสิหาทางเข้าวัดครับพี่น้องครับ กำลังสิหาทางเข้าวัดอยู่ วันนี้เรียนอยู่ในเมืองแหละครับผมในตัวจังหวัดเลยครับ โอ้ว่าสิใส่เสียงได้แห้งได้ค่อยสำใดเด้อพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องครับผม อยู่ด้วยเนี่ยกลางเมืองอีหลีเลยครับ หลังจากที่เดินทางมาสองร้อยกิโล กำลังสิถึงแล้วพี่น้องครับ ครับแม่ลำไยกำลังเลี้ยวเข้าวัดครับพี่น้องครับ พ้นบ่พ้นบ่ครับรุ่นรุ่น <laughs> นี่สิแหละครับ โค้งอีกจักหน่อย <laughs> บ่วิดเราย่านบ่วิดตามจริงมันวิดอยู่เด้เมื่อกี้เนี่ย ครับเอาเผื่อๆไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับโอ้โค้งมุมนี่สิบ่วิด มีคนเบิ่งให้ครับใส่ความสามารถเฉพาะตัว บ่มั่นใจก็ต้องลงไปเบิ่งแล้วครับผมว่าอันตรายหลายครับ บ่รู้ว่ามันเข้าได้จักทางประตูวัด อ้าวแม่ลำไย รอดแล้วครับเหลือผมบัดนี้ <laughs> แม่ลำไยรอดแล้วเหลือผมที่ครับพี่น้อง อ้าว วิดขนแตก <laughs> พี่น้อง ครับ เอา ยังบ่รู้สิจอดไสครับฮอดมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับผม มาฮอดจอดถึงแล้ว ระวังตก มากครับ ครับ บ่ได้ เจ้าหน้าที่วิ่งมาแล้ว โอเคครับ ถอยถอย เอาพี่น้องเดี๋ยวผมถอยรถแล้วครับ บ่ได้จอดนี่พี่น้องเขามาวนรถครับมองจอดแห้ง ทางเขามันเลี้ยวบ่ได้ครับต้องมาวนรถก่อน แคบแห้งครับ ต้องมาวนรถก่อน กดมองแม่มันแม่ลำไยผมครับ เขาคางเม่นครับพี่น้องคางเม่น สิเขาได้บ่ผมเบิ่งแล้วมันบ่น่าได้เลยเอาได้ก็ดี จูวิตจูวางแล้วครับพี่น้องครับ แม่นไม่ใช่อะไรฮะเราให้ตัวเบิ่งก่อนครับถอยก่อนให้ตัวเบิ่ง เอาพี่น้อง <laughs> เบิ่งได้ว่าสิเข้าได้บ่ได้ครับผม รถผมสิลงได้บ่ล่ะนี่ ฮะ รถผมสิลงได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้คือค่อยคักแท้ ค่อยคักเลย ครับพี่น้องในที่สุดก็ลงได้ครับพี่น้อง ค่อยๆลงเอาเหลือเหลือนิดเดียวครับพี่น้องกับท้ายกับท้ายกันด้วยครับ ครับตอนนี้มาฮอดแล้วเด้อครับจอดเด็ดที่จอดครับเหลือเหลือรถป๋าเอกคันหนึ่งครับ มีปัญหาเรื่องยางจักหน่อยครับเดี๋ยวก็ตามมาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับ มื้อนี้อยู่ไกลใจกลางเมืองสุรินทร์เลยครับผมโอเคเนาะพี่น้องเนาะครับขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official อัปเดตการเดินทางพี่น้องครับสวัสดีครับ